สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็น ประจำวันพุธที่ 23 สิงหาคม 2566 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับผม คือผมไปซาวเสียงใช่ไหมอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะครับ ไปซาวเสียงในเพจนะครับว่าถ้าผมทำเสื้อเนี่ยจะมีคนสนใจไหมนะครับผม ซึ่งผลตอบรับคือดีมากนะครับสำหรับผมนะ ผมไม่รู้ว่าถ้าคนอื่นเห็นจะคิดว่าโอเคแล้วหรือยังนะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมว่าการตอบรับนะครับทุกคอมเมนต์นะครับที่ในเพจนะครับ รวมถึงใน Facebook ด้วยที่ผมโพสต์ลงไปนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วตอนนี้นะฮะณเวลานี้มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ เพราะว่า พอผมเห็นนะครับว่าทาง แฟนๆชุดขาวนะครับสนใจนะ แล้วก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะ ผมก็ ส่งแบบนะครับ ตอนนี้คือแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ส่งแบบเป็นตัว demo นะครับ ซึ่งเอาไปให้ทาง ที่เขาสกรีนเสื้อนั่นแหละนะครับ ที่ผม contact กับเขาไว้นะครับ ตอนนี้กำลังจะผลิตออกมาเป็นตัวแรกนะครับ ซึ่ง เรื่องว่ามันจะเป็นแบบไหนหรือว่ายังไง เดี๋ยวรอเขาส่งกลับมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมนั่นแหละจะใส่ให้ดูนะครับผมแล้วผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าจะสมใจทุกคนไหมนะครับอ่ะโอเค ข่าววันนี้นะครับก็มีการอัปเดตนะของทางอันเชลอตินะครับที่ออกมาบอกว่าอุ้ย ทางเบลลิงแฮมเนี่ยน่าจะไปเล่นเบอร์ 9 ไปเลยนะครับไม่ต้อง false nine ไม่ต้องแบบกลางรุกละเบอร์ 9 เลยนะครับแต่มันก็มีเสียงแตกอยู่นะครับเดี๋ยวก็มาไล่เรียงกันนะครับแล้วก็มีข่าวของทางลูก้าโยวิชด้วยนะครับจำกันได้หรือเปล่าเนี่ยลูก้าโยวิชซึ่งตอนนี้อยู่กับทางฟิออเรนติน่านะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะ ใกล้จะย้ายทีมนะครับเพราะว่าเหมือนจะยึดตัวจริงไม่ได้นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย ตำแหน่งโค้ชในอนาคตนะครับที่ ตอนนี้เราเหมือนก็จะยังอยากได้ชาบีอลอนโซอยู่นะครับอ่ะโอเค ไปเริ่มกันที่ข่าวของทาง อันเช่กันก่อนคืออันเช่พูดไว้หลายเรื่องนะครับจากหลายสื่อด้วยนะครับผมรวบรวมมาให้แล้วนะครับเอาจากเรื่องแรกสื่อแรกก่อนนะครับจาก Diario As นะครับ พูดถึงสถานการณ์ของทางเบลลิงแฮมนะว่าโอ้โหฟอร์มมันดีมากเว้ยยิงเก่งส่งเก่งมีในนี้ครบจบในคนเดียวนะครับ ดิอาริโออาสบอกว่าอันเชลอตตินะครับกำลังคิดและประเมินนะ ที่จะปรับตำแหน่งของเบลลิงแฮมเนี่ยไปเล่นตำแหน่งเบอร์ 9 นะครับสืบเนื่องมาจาก การเข้าทำประตูนะฮะแต่ละลูกนะแล้วก็ทักษะในการวิ่งหาช่องนะครับรวมไปถึงการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมที่ดีนะครับของนักเตะนั่นแหละนะครับณเวลานี้นะครับการเล่นของเบลลิงแฮมเนี่ย นะครับมีความใกล้เคียงอันนี้สื่อประเมินเองนะครับว่ามีความใกล้เคียงที่จะคล้ายกับเบนเซม่านะโอ้โห ก็คือเป็นเบอร์ 9 ธรรมชาติที่สามารถ drop deep ลงมาเล่นเป็น false nine นะครับช่วยเรื่อง แนวรุกทางด้านปีกได้นะครับหรือว่ามาช่วยเกมรับได้คือตอนนี้แนวทางแล้วก็วิธีการเล่นจะคล้ายกับเบนเซม่าเข้าไปทุกทีนะครับซึ่งในส่วนตัวนี้นะครับผมว่า เท่าที่เห็นเบลลิงแฮมมาตั้งแต่ pre-season นะครับจนมาถึงตรงนี้ผมคิดว่าให้เขาเล่นเป็นตำแหน่งนี้แหละดีแล้วไม่ต้องดันขึ้นไปเบอร์ 9 คือเขาเล่นเป็นกลางรุกแล้วบางจังหวะขึ้นเป็น false nine ใช่ไหมคือมันจะเป็นการเล่นที่อิสระนะครับของเบลลิงแฮมนั่นแหละผมก็เลยคิดว่านะ และผมคิดว่าด้วยนะครับว่าแบบทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนกันว่าเบลลิงแฮมเล่นตำแหน่งนี้ดีที่สุดแล้วนะครับว่าแบบเล่นเป็นแบบกลางรุกกึ่ง false nine เนี่ยแหละนะครับตัวเข้าทำถ้าไปให้เขาแบกในตำแหน่งเบอร์ 9 จริงๆนะแล้วไปใส่ด้วยเนี่ยว่ามันจะเหมือนเบนเซม่าเนี่ยผมว่าโอ้โหมันโยนความกดดันให้เบลลิงแฮมมากเกินไปตอนเนี้ยเขาสนุกกับการเล่นนะครับทุ่มเทกับการเล่นในตำแหน่งที่เขาได้นะแล้วก็เล่นได้ดีโคตรโคตรนะครับผมว่าปล่อยเขาไปดีกว่านะครับแต่ว่าอย่างเดียริโออาสเนี่ยก็เหมือนประมาณว่าแบบมันยังเป็นแนวคิดแล้วก็ยังรอดูการประเมินจากอันเช่ก่อนนะครับ อ่ะเรื่องต่อไปนะครับก็คือ เกี่ยวกับเกป้ากันบ้างนะครับซึ่ง หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเห็นข่าวเขาลงนะครับว่าฝึกซ้อมได้ดีมากๆแล้วประทับใจอันเช่นะครับ อันนี้มาจากมาก้านะครับบอกว่าอันเชลอตตินะประทับใจในการฝึกซ้อมนะครับใน session ล่าสุดนะครับของเกป้านะและคาดว่าเขาจะได้ลงตัวจริงในนัดเกมเยือนเซลตาบีโกคืนวันศุกร์นี้นะครับซึ่ง ผมเห็นบางเจ้าทำ line up แล้วนะครับก็คือให้เกป้าออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไม่แน่เหมือนกันนะคือในนัดนี้ ผมไม่รู้วิธีคิดของอันเช่เหมือนกันนะว่าแบบแกเลือกผู้รักษาประตูณเวลานี้ยังไง เพราะว่าตอนเนี้ยคือมันมีทั้งเกป้านะครับแล้วก็มันจะมีทั้งลูนินเนี่ยที่มันก็ไม่ได้เป็นมือหนึ่งจ๋าทั้งคู่นะครับมันเป็นแบบ หนึ่งครึ่งทั้งคู่เลยตอนนี้นะครับ แล้วเวลาจะเลือกลงแต่ละเกมคืออันเช่อาจจะอยากดูฟอร์มเกป้าด้วยนะครับเพราะว่าซ้อมได้ดีเนาะแต่ลงจริงอ่ะไม่รู้นะครับก็ต้องมาดูกันก่อนนะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งสำหรับผมนะผมก็ว่าก็ดีเหมือนกันเพราะว่าทางลูนินอ่ะลงไป2เกมแล้วทำได้ดีนะครับถ้าเกมนี้นะฮะเกป้าลงไปแล้วนะครับแล้วทำได้ดีเกมหน้าให้ลงอีกเกมนะครับสมมุติเกป้าพลาดอ่ะนัดถัดไปก็อลูนินก็ได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อันเช่คิดนะครับก็คือเกี่ยวกับแผนนะฮะเกี่ยวกับแผนการเล่น 4-4-2 เรมอนเนี่ยแหละนะครับ จาก ESPN นะครับก็เป็นสื่อ สหรัฐเนาะเขาก็บอกว่านะครับถ้าหากว่าระบบ 442 Diamond ที่เรอัลมาดริดใช้ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ผลนะครับหรือว่าไม่เป็นผลที่ต้องการนะฮะอันเชลอติจะกลับไปใช้ในแผน 4-3-3 เหมือนปกตินะครับซึ่งเป็นแผนเก่งแต่โห 4-3-3 ไอตอนเนี้ยเข้าใจนะ 4-4-2 Diamond อ่ะให้เบลลิงแฮมอ่ะยืนเป็น false nine หรือว่ายืนเป็นกึ่งกึ่ง false nine กึ่งกลางรุกเนี่ยแหละแล้วเป็นตัวที่เข้าทำเป็นตัวที่จบสกอร์ใช่ไหม แต่ว่าถ้า เล่นเป็น 4-3-3 อ่ะไอตัวหน้าเนี่ย มันต้องขึ้นไปสูงอีก ซึ่งมันจะไม่ใช่เป็นกึ่งกลางรุกกึ่ง false nine แล้วมันต้องเป็นแบบ กึ่งหน้าเป้าเบอร์9กึ่ง false nine นะครับหรือว่าเบนเซม่านั่นแหละนะ ซึ่งโอ้โหถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงนะ 4-3-3 นะ มันก็จะเหมือนอย่างที่ Diario As บอกนะครับว่า น่าจะดันเบลลิงแฮมว่ะ <laughs> แต่ผมว่าตำแหน่งนี้สำหรับเบลลิงแฮมมันน่าจะดีที่สุดแล้วนะกลางรุกนะครับหรือว่ากึ่ง false nine เนี่ยแต่ถ้าจะให้ไปเล่นแบบหน้าเป้ากึ่ง false nine ผมว่า มันจะไม่ work ยังไงไม่รู้อะผมคิดว่ามันสูงเกินไปอะสำหรับการเล่นเบลลิงแฮมอะเพราะว่าตอนนี้แก ก็มีแบบ จังหวะที่ลงมาช่วยรับกันบ้างนะครับคือตอนนี้แกยังไม่ถึงขั้นแบบ ผมว่าแกไปโดนไปเปรียบเทียบกับเบนเซม่านี่ มันมากไปนิดนึงอะผมว่าเบนเซม่า มันผ่านจุดแบบ ที่บอกว่าแบบ มันเก่งไปแล้วอะคือมันเทพไปแล้วอะมันเทพไปแล้วอะเบนเซม่ามันผ่านจุดที่ว่าเก่งไปแล้วอะนะครับนั่นแหละผมเลยคิดว่านะคือไอ้เบลลิงแฮมเนี่ยมันอาจจะมีแนวทางวิธีการเล่นที่จะไปถึงจุดนั้นก็ได้ในอนาคตแต่ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งไปแบบ ไอ้ใช้นะเปรียบเทียบเนี่ย นะเพื่อให้นักเตะรู้สึกกดดันนะผมกลัวตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับทั้งหมดนี้นะครับข่าวเกี่ยวกับทางอันเช่เนี่ยก็คือมันจะเป็นการประเมินก่อนนะครับแต่ส่วนข่าวของเกป้าเนี่ยก็มีสิทธิ์ลงนะครับมีสิทธิ์ลงมากๆด้วยนะครับ อ่ะ เราไปต่อกันที่ข่าวของ ข่าวนี้กันก่อนนะครับผมข่าวของทางโค้ชนะครับผม ก็คือ โค้ชในอนาคตเนี่ยแหละก็ตอนนี้ อย่างที่เราตามข่าวกันมานะครับผมก็มีการวางไว้นะครับว่าจะเป็นบางสื่อก็ราอูลกอนซาเลสนะครับบางสื่อก็เป็นชาบีอลอนโซบางสื่อก็ ไม่แน่อาจจะไปดึงซิเนดินซีดานกลับมานะครับผมอันนี้ก็ออกมาเป็นการย้ำนะครับของสื่อนะอย่างผู้สื่อข่าวโรด้าจากรีเลโบนะครับอ่ะเอาคนแรกก่อนนะครับผมก็คือชาบีอลอนโซนะ <coughs> เขาบอกว่าเรอัลมาดริดยังคงนะครับต้องการให้ชาบีอลอนโซเนี่ยไปเป็นตัวแทนของอันเช่ในอนาคตนะครับหรือว่าในปีหน้าเนี่ยแหละนะ ด้วย ขออภัยนะครับ ด้วยความสัมพันธ์อันดีระหว่างอลอนโซกับเรอัลมาดริดนะและผลงานการคุมทีมที่ผ่านมาแล้วก็ในอนาคตของทางอลอนโซด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ยังคุมเลเวอร์คูเซ่นอยู่เนาะ นั่นแหละอย่างที่บอกนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยอลอนโซคุมเลเวอร์ได้โคตรเทพนะครับโคตรเทพนี่คือไม่ใช่แบบ ถึงขั้นแบบสูงสุดนะหมายถึงว่าแบบ แกเข้ามาคุม1ปี2ปีเนี่ยคือมันแบบสุดๆแล้วนะผมว่านะ แต่ถ้ามันก้าวกระโดดขึ้นมามันจะเป็นอีกระดับหนึ่งอะอย่างมาอยู่กับมาดริดมันจะเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งความต้องแบกนะฮะสตาร์นะฮะความต้อง ดูอีโก้ของนักเตะด้วยอะไรทั้งหลายนะครับแล้วก็ความกดดันที่ต้องชนะเข้าไว้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ลองไปซาวเสียงดูแล้วนะครับก็คือแฟนๆก็อยากได้เหมือนกัน นะสำหรับชาบีอลอนโซนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับที่ผู้สื่อข่าวโรด้าเขา <coughs> เน้นย้ำนะครับก็เป็นในรายของซิเนดินซีดานนะครับ เขาบอกว่า แต่ทางด้านของซิเนดินซีดานเนี่ย <coughs> ก็ได้รับการยกย่องเหมือนกันนะมากๆด้วยนะครับจากเรอัลมาดริดมาโดยตลอดและเขายังเป็นตัวเลือกในการกลับมาเป็นโค้ชคนใหม่ของเรอัลมาดริดเสมอนะครับซีดานยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับฟลอเรนติโนเปเรสนะแม้ว่าการจากไปครั้งสุดท้ายเนี่ยจะไม่ราบรื่นก็ตามนะครับก็ <coughs> ไอ ตอนที่ออกรอบ2เนี่ยมีปัญหานะฮะ เรื่องการเนี่ยแหละก้าวก่ายนะฮะก้าวก่ายในหน้าที่เนาะการเสริมทัพการเลือกนักเตะการที่แบบซีดาน list ไว้ละอยากได้คนนี้คนนี้ก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้ทั้งที่คุยกันแล้วนะครับแต่ก็ยังอยากได้อยู่นะครับอยากให้ซีดานกลับมารอบ3อยู่เนี่ย <laughs> แต่ <coughs> ส่วนตัวผมนะตั้งแต่ตามข่าวของซีดานนะครับผมจนมาถึงตอนนี้จนมาถึงที่เขาเน้นย้ำว่าก็ยังมองเป็นหนึ่งโค้ชในเรดาร์ที่จะอยากให้กลับมาคุมทีมเนี่ยผมคิดว่าซีดานอ่ะเปอร์เซ็นต์เริ่มน้อยมากแล้วนะครับคือตอนนี้เหมือนเขาจะปักใจอยากไปคุมทีมชาติมากกว่านะตอนนี้แกยังว่างงานอยู่นะครับแล้วแกก็ไปทำมูลนิธิอะไรของแกนี่แหละไปนะครับแต่ถ้ากลับมาในวงการฟุตบอลเนี่ย ผมว่าแกจะก้าวไปนู่นเลยอะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับซึ่งแกยืนกรานมาตลอดไม่งั้นเปเช่มาขอแกไปคุมอะแกก็ไปละสินะซีดานก็ไม่ไปนะครับเพราะเหมือนปักใจแล้วนะครับว่าแบบ อ่ะอีกสถานีต่อไปนะที่จะไปคุมก็คือทีมชาตินะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับถึงมีความสัมพันธ์ดีกับมาดริดมากขนาดไหนนะ ผมว่าแกไม่น่าจะกลับมารอบ3นะครับแต่ถ้ากลับมานี่เซอร์ไพรส์มากๆนะแต่ผมคิดว่านะไม่น่าจะกลับแล้วกันนะครับผมเพราะว่า เราไม่ได้โฟกัสแค่ซีดานเพียงคนเดียวเนาะเดี๋ยวมันจะมีคนอื่นมาด้วยนะครับเนาะโอเคแล้วปิดท้ายด้วยข่าวของ ยูลูก้าโยวิชนะครับลูก้าโยวิชจาก Diario As นะคือตอนนี้ ย้ายไปอยู่กับทางฟิออนะครับผมเป็นน่าจะเป็นฤดูกาลที่2ของแกละนะครับผมแต่ ผลงานก็ อย่างที่บอกนะครับคือถ้าผลงานดีคงไม่เป็นข่าว <laughs> ตอนนี้ผลงานไม่ค่อยดีนะครับอ่ะ Diario AS นะครับบอกว่าฟิออเรนติน่านะไม่ได้ลงทะเบียนนะครับลูก้าโยวิชนะสำหรับถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ฟิออเรนติน่านะครับประเมินว่าขุมกำลังเนี่ยเพียงพอแล้วนะเลยตัดชื่อโยวิชออกอันนี้คือเหตุผลจริงเหรอ ตามรายงานนะครับของสื่อระบุว่าที่แท้จริงแล้วนะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นนะครับในช่วงหลังที่ลูก้าโยวิชเนี่ยไม่สามารถขุดฟอร์มเก่งขึ้นมาได้นะครับเหมือนตอนที่ย้ายจากเรอัลมาดริดไปในช่วงแรกนะ ซึ่งในกรณีนะครับที่ มีการย้ายอีกครั้งนะครับของลูก้าโยวิชเนี่ยเรอัลมาดริดนะครับจะได้รับ 50% ของเงินที่ฟิออเรนติน่าจะขายก็อย่างที่เราตามข่าวกันมาตลอดเวลาเราขายใครไป นักเตะนะครับเราจะใส่เนี่ยแหละนะฮะไอสิทธิ์ในตัวนักเตะ 50% เนี่ยไม่ว่าจะซื้อกลับหรือว่าจะขายแต่คือลูก้าโยวิชเนี่ยเราไม่คิดจะซื้อกลับอยู่แล้วนะครับถ้าอย่างนี้ก็คือน่าจะเป็นการขายในอนาคตนะครับซึ่งณขณะนี้มีทีมในเซอร์เบียและตุรกีนะครับหรือว่าตุรเคียเนี่ย ให้ความสนใจนะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นทีมไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปลีกไหนณเวลานี้นะครับ คือผมไปอ่านตัวเต็มของ <coughs> ข่าวนี้แล้วนะครับมันเหมือนประมาณว่า ไม่เหมือนตอนนี้ไม่มีพื้นที่ให้กับลูก้าโยวิชแล้ว <laughs> ในทีมฟิออนะครับ ตอนแรกอ่ะ แกเป็น backup นะให้กับทาง ใครนะอาตูคาบาวนะครับผมอาตูคาบาวเก่งมากนะสำหรับกองหน้าเป้าที่ฟิออใช้เนี่ยแล้วตอนนั้นนะลูก้าโยวิชนะครับก็ได้เล่นบ้างนะครับเพราะคือว่าประมาณว่าเป็น backup นั่นแหละนะแต่มันมีบางเกมอ่ะ ที่แกแบบได้เล่นต่อเนื่องหลายๆสัก 2-3 เกมนี่แหละนะครับเสร็จแล้วก็กลับไปเหมือนเดิมนะครับมีอาการบาดเจ็บพ่วงด้วยนะครับแล้วตอนนี้คือ อาตูคาบาวเหมือนจะออกจากทีมไปแล้วนะถ้าผมจะไม่ผิดนะเหมือนแกจะย้ายทีมไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายฟิออก็ไปดึงนักเตะคนอื่นมาแทนอยู่ดีนะครับลูก้าโยวิชที่อยู่ตรงเนี้ยก็ไม่ได้ขึ้นมาชุดใหญ่ เส้นทางโยวิชเนี่ยผม สงสารเขาเหมือนกันนะ <coughs> คือตอนแรกอยู่กับ แฟรงก์เฟิร์ตใช่ไหมแล้วโอ้โหตอนนั้นโคตรเท่มากมีทั้งคอสติดเนาะมีทั้งแบบไอ้นักเตะแบบ ที่ตอนนั้นอะชุดตอนนั้นของทางแฟรงก์เฟิร์ตอะคือขายได้เกือบทุกคนน่ะนะฮะแต่พอเราซื้อมานะครับเราก็ปรับตัวไม่ได้ภาษาก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ สุดท้ายก็ย้ายออกนะครับอย่างถูกด้วยนะครับเหมือนเราถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนั้นเหมือนเราขายให้ทางฟิออไปแค่7ล้านยูโรนะไม่แพงนะครับเสร็จแล้วก็อย่างที่บอก ไปอยู่ทางนู้นไปช่วงแรกอะดีนะ ผมยังตามฟอร์มอยู่แต่ช่วงหลังเนี่ยผมไม่ได้ตามนะ ช่วงแรกอะผมเห็นว่า ยิงด้วยนะมีการยิงด้วยของลูก้าโยวิชเนี่ยแล้วก็เล่นได้ไปสักพักเสร็จแล้ว อยู่ดีๆฟอร์มตกดื้อๆนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนั้นอ่ะมันเกิดจากอาการบาดเจ็บหรือว่าความมั่นใจอะไรของโยวิชนะเสร็จแล้วนะครับเนี่ยแหละคาบาวขึ้นมาแทนนะครับขึ้นมาแทนได้สักพักหนึ่งจนคาบาวยึดตัวจริงไปเลย นะสุดท้ายลูก้าโยวิชก็ได้มานั่งสำรองนะครับก็นั่งดองนั่นแหละนะยาวเหมือนกันนะครับและมาถึงซีซั่นนี้ก็เหมือนจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโค้ชนะครับผมสุดท้ายนะผมคิดว่าก่อนปิดตลาดเนี่ยเหลืออีกประมาณ1อาทิตย์เนี่ย มีสิทธิ์ย้ายนะครับแต่ว่าผมว่านะมันน่าจะไม่แพงอะสำหรับลูก้าโยวิชอะ ถ้าประเมินนั้นเราขายไป7ล้านใช่ไหม ฟิออ ผมว่าดีไม่ดีฟิออจะขาย 5-6 ล้าน นะ 5-6 ล้านหรือว่าอาจจะขอทุนคืนนิดนึงนะครับประมาณว่าแบบ10 ล้านแล้วกันหรือว่า7ล้านอะไรพวกนี้ผมว่าไม่เกิน10 ล้านนะครับดีไม่ดี5ล้านอะไรพวกนี้สุดท้ายเราก็จะได้ครึ่งหนึ่งขาย10ล้านเราได้5ล้านขาย5ล้านเราได้ 2.5 ล้านยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ฟิออเขาแล้วกันแต่เราอ่ะไม่ซื้อกลับแน่นอนนะครับเพราะว่าคงแจ้งเกิดกับเราไม่ได้แล้วคือ สงสารเขาจริงๆนะครับลูก้าโยวิชอายุยังไม่มากนะครับแต่ว่าฟอร์มขุดไม่ขึ้นจริงๆณเวลานี้นะครับแต่ไม่แน่นะครับพอไปเล่นกับทีมต่างลีกหรือว่าวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงนะครับกับที่มานะที่ลูก้าโยวิชมาบางทีแกอาจจะขุดฟอร์มขึ้นมาก็ได้นะครับแต่กับฟิออคง ไม่น่าจะได้ไปต่อแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมขอตลอดนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เนี่ยก็ผลตอบรับก็ดีก็ขอบคุณมากๆนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตข่าวกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ